เรื่องเล่าขานตำนานวรรณกรรม Phra Aphai Mani นางผีเสื้อลัก Phra Aphai Mani ตอนที่ห้าในกรงทองแห่งอสูร เรื่องราวอันจะจารึกต่อไปนี้ ถูกรังสรรค์ขึ้นมาจากวรรณกรรม อาจมีการเสริมเติมแต่งเพื่อเพิ่มอรรถรสและความบันเทิงในการรับชม สติสัมปชัญญะของ Phra Aphai Mani กลับคืนมาราวกับถูกกระชากขึ้นมาจากห้วงเหวอันมืดมิด สิ่งแรกที่เขารู้สึกคือความเย็นเยียบที่เสียดแทงไปถึงกระดูก ความปวดร้าวระบมไปทั่วทั้งร่างราวกับถูกฉีกเป็นชิ้นๆ และเสียงเสียงน้ำไหลกระทบหินดังซ่าๆอยู่รอบตัว พระองค์ค่อยๆเปลือพระเนตรขึ้นอย่างยากเย็น ภาพที่เห็นเบื้องหน้าทำให้เขาสับสนไปชั่วขณะ ที่นี่ที่ไหน มันคือคูหากว้างใหญ่ที่ส่องประกายเรืองรองเป็นสีทองอร่ามไปทั่ว เพดานถ้ำสูงลิบเต็มไปด้วยหินงอกหินย้อยรูปร่างแปลกตาที่สะท้อนแสงแวววาวราวกับประดับด้วยอัญมณี ผนังถ้ำนั้นเลื่อมพรายราวกับมีธารทองคำไหลรินอยู่ภายใน ตรงกลางคูหามีแท่นศิลาราบเรียบขนาดใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่ มันงดงามแต่งดงามอย่างน่าขนลุก มันคือความงามของสุสานคือความงามของกรงขัง พระองค์พยายามยันกายลุกขึ้นแต่ก็ไร้เรี่ยวแรงโดยสิ้นเชิง ร่างกายของเขายังคงเปียกชุ่มไปด้วยน้ำทะเลเย็นเฉียบ ความทรงจำสุดท้ายก่อนจะหมดสติไปแล่นกลับเข้ามาในหัวเงาทะมึนดวงตาสีแดงก่ำและวงแขนมหึมาที่ฉุดกระชากเขาลงสู่ความมืดใต้เกลียวคลื่น เขาสะดุ้งสุดตัวกวาดสายตามองไปรอบๆอย่างหวาดผวา แล้วเขาก็เห็น ที่มุมหนึ่งของแท่นศิลาร่างมหึมาของนางผีเสื้อสมุทรกำลังนั่งจ้องมองเขาอยู่ด้วยดวงตาสีเลือดคู่นั้นไม่กระพริบ ร่างกายของนางใหญ่โตปานช้างสารผิวพรรณดำสนิทหยาบกร้านดังหินผาเขี้ยวแหลมคมงอกออกมาจากริมฝีปากนางอยู่ในร่างอสูรเต็มตัว นางอสูรเห็นพ่อหนุ่มรูปงามฟื้นคืนสติก็ดีใจจนเนื้อเต้น แต่นางก็พยายามสงบอาการเอาไว้ นางจ้องมองใบหน้าที่ซีดเผือดและแววตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวของเขา แล้วก็ใจหายวาบ นางคิดในใจ
ตายจริง ดูท่าพ่อคุณทูลหัวจะกลัวเราจนขวัญหนีดีฝ่อไปหมดแล้ว คืนเรายังอยู่ในร่างนี้ต่อไป มีหวังได้หัวใจวายตายกันพอดี
นางรู้ดีว่ารูปโฉมของนางนั้นอัปลักษณ์น่าเกลียดน่ากลัวเพียงใดสำหรับสายตาของมนุษย์ นางครุ่นคิด
ไม่ได้การ เราต้องทำอะไรสักอย่าง จำต้องแสร้งแปลงร่างเป็นนางมนุษย์ ให้สวยหยดย้อย ให้งามปานนางฟ้า จะได้เกี้ยวพานให้รักใคร่สมดังใจจง
นางตัดสินใจแน่วแน่เพื่อให้ได้บุรุษผู้นี้มาครอบครอง นางยอมทำได้ทุกอย่าง Phra Aphai Mani เบือนพระพักตร์หนีด้วยความขยะแขยงสุดจะกล่าว เขากำหมัดแน่นจนเส้นเลือดปูดโปน พยายามข่มความกลัวเอาไว้แล้วรวบรวมสติทั้งหมดเพื่อหาทางเอาตัวรอด แต่แล้วเหตุการณ์ประหลาดก็เกิดขึ้น ร่างมหึมาของนางผีเสื้อสมุทรเริ่มมีแสงสีทองสว่างวาบขึ้นรอบตัว นางหลับตาลงแล้วเริ่มร่ายเวทมนต์คาถา ทันใดนั้นร่างกายอันใหญ่โตของนางก็ค่อยๆหดเล็กลง ผิวที่ดำสนิทหยาบกร้านก็พลันลอกคราบออกเผยให้เห็นผิวพรรณขาวผ่องเป็นยองใยอยู่ภายใน ใบหน้าที่น่าเกลียดน่ากลัวบิดเบี้ยวแล้วค่อยๆก่อร่างขึ้นมาใหม่เป็นวงหน้างามรูปไข่ดวงตาสีเลือดรีเล็กลงและเปลี่ยนเป็นสีนิลเขี้ยวแหลมคมหดหายเข้าไปในริมฝีปากอิ่มเส้นผมที่หยาบกระด้างดังสังกะสีกลับกลายเป็นเรือนผมสีดำขลับยาวสลวย เพียงชั่วอึดใจ อสูรร้ายใต้สมุทรก็ได้อันตรธานหายไป เหลือเพียงร่างของหญิงสาววัยแรกรุ่นผู้งดงามราวกับนางกินรีจำแลงกายมา นางอยู่ในอาภรณ์สีขาวบริสุทธิ์ขับเน้นให้ผิวของนางดูผุดผ่องยิ่งขึ้นไปอีก Phra Aphai Mani ถึงกับตะลึงค้างไปกับภาพที่เห็น นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน นางยักษ์ในร่างสาวงามค่อยๆเดินเข้ามาหาเขาด้วยท่าทีเอียงอาย นางตักน้ำใสในแอ่งศิลามาชโลมพระพักตร์ของเขาอย่างแผ่วเบา แล้วเริ่มนวดฝันปรนนิบัติราวกับนางกำนัลผู้ซื่อสัตย์ พระอภัยมณีค่อยๆพลิกฟื้นคืนสติจากความตกตะลึง เขามองหน้างามตรงหน้าอย่างพินิจพิเคราะห์ ความคิดหนึ่งแวบเข้ามา
นางเป็นใครกัน หรือว่านางจะเป็นเทพธิดามาช่วยเราไว้จากนางยักษ์ตนนั้น
แต่แล้วเมื่อเขาสบเข้ากับดวงตาของนาง หัวใจของเขาก็แทบหยุดเต้น ด้วยแววจักษุหายทั้งซ้ายขวา ดวงตาคู่นั้น แม้จะอยู่ในใบหน้าที่งดงามปานล่มเมือง แต่แววตาของมันกลับยังคงฉายประกายสีแดงจางๆ แข็งกร้าวและไร้ซึ่งความเป็นมนุษย์ เขารู้ได้ทันที นี่ไม่ใช่มนุษย์และไม่ใช่เทพธิดา แต่มันคือนางยักษ์ตนนั้น ความชิงชังคั่งแค้นเล่นพล่านขึ้นมา จนแทบอยากจะด่าทอด้วยคำหยาบคายที่สุด แต่แล้วสัญชาตญาณก็บอกให้เขาดับความเดือดดาลนั้นลง แล้วใช้อุบายพูดจาด้วยน้ำเสียงอ่อนหวานแทน
นี่ นางอสุรีปีศาจไม่จำเป็นต้องแปลงกายมาหลอกลวงข้าหรอก
เขากล่าวเสียงเรียบ พยายามควบคุมไม่ให้เสียงสั่น นางยักษ์ได้ฟังสำเนียงอันไพเราะก็ยิ่งหลงไหล นางแสร้งทำจริตกระบิดกระบวน ทำทีเป็นเหนียมอาย แล้วตอบว่า
เหตุใดท่านจึงกล่าวเช่นนั้นเล่าเจ้าคะ น้องเป็นเพียงหญิงสาวธรรมดาที่มาพบท่านนอนสลบไสลอยู่ริมหาดด้วยความเป็นห่วงจึงพาท่านมารักษาตัวที่นี่
Phra Aphai Mani ตวาดในใจ แต่ยังคงสีหน้าเรียบเฉย
โกหก ข้าขอถามเจ้าตามตรงเถิด เจ้าเป็นยักษ์อยู่ในทะเลลึก ส่วนตัวข้าเป็นมนุษย์ เหตุใดเจ้าจึงคิดร้ายลักพาตัวข้ามาทำไม การที่เจ้ามาอิงแอบแนบชิดข้าเช่นนี้ มันผิดวิสัยที่มนุษย์กับยักษ์จะอยู่เป็นคู่ครองกันได้
นางแสร้งทำหน้าเศร้าสร้อย
อันตัวน้องนี้เป็นสาวพรหมจรรย์ยังไม่เคยมีคู่ครองมากก่อนเลยนะเจ้าคะ ถึงจะเป็นยักษ์แต่ก็ยังบริสุทธิ์ผุดผ่อง เหตุใดท่านพี่จึงต้องกลัวผู้หญิงตัวเล็กๆ เช่นน้องด้วยเล่า
นางแกล้งทำเป็นสะบัดสะบิ้งทิ้งสบายลงจากไหล่ ทำท่าทางออดอ้อนอ้อยอิง แล้วค่อยๆขยับเข้ามาใกล้ ก่อนจะเอนตัวลงซบที่ตักของ Phra Aphai Mani อย่างถือวิสาสะ สัมผัสนั้นทำให้ความอดทนของ Phra Aphai Mani ขาดสะบั้นลง พระองค์ทั้งแค้นทั้งรำคาญจนสุดทน
เฮ้ย อีบ้า กูเกลียดมึง ออกไป
พระองค์ใช้พระบาทถีบร่างของนางจนกลิ้งตกจากเตียงศิลาเสียงดังโครม นางยักษ์ในร่างสาวงามร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดระคนตกใจ แต่นางก็ไม่ได้โกรธเคืองแม้แต่น้อย
เขาเบื่อจนไม่อยากจะพูดด้วยแล้ว ยังจะมาทำแสนแง่แสนงอนอีกนะ อีแพทย์สยา
Phra Aphai Mani ชี้หน้าด่าอย่างไม่ไว้หน้า
ต่อให้กูต้องตายอยู่ที่นี่เดี๋ยวนี้ ก็อย่าหวังเลยว่ากูจะยอมสมสู่กับยักษ์ใจโฉดเช่นมึง
ว่าแล้วก็ถมน้ำลายใส่ยังรังเกียจเดียดฉัน นางยักษ์ค่อยๆพยุงตัวลุกขึ้น น้ำตาคลอหน่วย นางคลานกลับขึ้นมาบนเตียง ทำหน้าเศร้าแล้วกล่าวว่า
พระองค์จะด่าจะตีอย่างไรก็ตามแต่น้องเถิด น้องไม่เสียใจหรอกเจ้าค่ะ ในเมื่อน้องหมายให้ท่านเป็นพัสดาของน้องแล้ว
นางพูดพลางเข้ามากอดรัดฟัดเหวี่ยงพระองค์อีกครั้ง
ปล่อยข้า อย่ามาแตะต้องตัวข้า
Phra Aphai Mani พยายามดิ้นรนขัดขืนแต่เรี่ยวแรงของมนุษย์หรือจะสู้แรงของอสูรได้ ยิ่งดิ้นนางก็ยิ่งกอดรัดแน่นขึ้น
ดูสิเจ้าคะ
นางกล่าวเสียงออดอ้อน
ผู้หญิงอิงแอบถึงขนาดนี้แล้ว ยังจะมาทำปั้นปึ่งไปถึงไหนกัน ทำไมต้องทำเป็นบ้าใบ้เบือนหน้าหนีด้วยเล่าเจ้าคะ
Phra Aphai Mani เวียงตัวขัดขืนจนเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าไปทั้งสองพระหัตถาแต่ก็เปล่าประโยชน์ ในที่สุดพระองค์ก็หยุดดิ้นรน ไม่ใช่เพราะยอมแพ้แต่เพราะความสิ้นหวังมันได้กัดกินหัวใจของพระองค์จนหมดสิ้นแล้ว พระองค์นิ่งไป แล้วหยาดน้ำพระเนตรก็เริ่มไหลรินออกมาอย่างสุดจะกลั้น มันคือเสียงสะอื้นของราชบุตรผู้ไม่เคยยอมแพ้ต่อสิ่งใด แต่บัดนี้พระองค์ถูกจองจำอยู่ในกรงที่มองไม่เห็นถูกพันธนาการด้วยความรักอันน่ารังเกียจของอสูรร้าย
ป่านนี้ศรีสุวรรณน้องพี่จะเป็นอย่างไรบ้าง
เขาสะอื้นไห้
พอตื่นขึ้นมาไม่เห็นพี่ คงจะเศร้าโศกเสียใจน่าดู เรามันเป็นพี่ที่ไม่ได้เรื่อง ปกป้องน้องก็ไม่ได้ แม้แต่ตัวเองก็ยังเอาไม่รอด เหตุใดอียักษ์ใจร้ายต้องมาลักพี่ลงมาในสาครนี้ด้วย ต่อไปนี้เราคงต้องอยู่อย่างทุกข์ทรมาน ว้าเหว่เพียงลำพังแล้ว
นางยักษ์ได้ยินเสียงสะอื้นก็สำคัญผิดคิดว่า Phra Aphai Mani เริ่มใจอ่อนแล้ว นางคลายอ้อมกอดออกเล็กน้อยแล้วลูบพระเศียรของเขาอย่างปลอบประโลม
ไม่ร้องนะเจ้าคะคนดี ท่านไม่ได้อยู่คนเดียวนะ ท่านยังมีน้องอยู่ตรงนี้ทั้งคน
คำปลอบนั้นราวกับน้ำมันที่ราดลงบนกองไฟ Phra Aphai Mani ผลักนางออกอีกครั้ง
อย่ามายุ่งกับข้า ข้าไม่ได้ร้องไห้เพราะเจ้า ข้าร้องไห้เพราะชะตากรรมของข้า
Phra Aphai Mani หอบหายใจอย่างหนักหน่วง พระเนตรแดงก่ำ ในที่สุดพระองค์ก็ตระหนักได้ถึงความจริงอันโหดร้าย เขาไม่สามารถสู้แรงนางได้ ไม่สามารถใช้เหตุผลกับนางได้ และคำด่าทอก็ไร้ผลโดยสิ้นเชิง หนทางรอดมันตีบตันไปหมดทุกด้าน แต่แล้วท่ามกลางความมืดมิดแห่งความสิ้นหวัง แสงสว่างเล็กๆสายหนึ่งก็ปรากฏขึ้นในความคิด ในเมื่อไม้แข็งใช้ไม่ได้ผล ก็คงต้องลองใช้ไม้อ่อน สัญชาตญาณแห่งการเอาตัวรอดสั่งให้เขาเปลี่ยนแผน Phra Aphai Mani เช็ดน้ำตา ปรับเปลี่ยนสีหน้าจากโกรธเกรี้ยวเป็นเศร้าสร้อย แล้วหันไปมองนางยักษ์ด้วยแววตาที่สั่นระริก
ข้า ข้าขอโทษที่ทำรุนแรงกับเจ้า
เขากล่าวเสียงแผ่วเบา นางยักษ์ถึงกับเบิกตากว้างด้วยความประหลาดใจ
ที่ข้าทำไปทั้งหมด ไม่ใช่เพราะว่าข้ารังเกียจเจ้าหรอกนะ
พระองค์เริ่มการแสดง
แต่เป็นเพราะข้ากลัว
กลัวหรือเจ้าคะ กลัวอะไรหรือ
นางถามอย่างกระตือรือร้น
ก็เชื้อชาติอสูรอย่างเจ้า ย่อมกินคนเป็นอาหารใช่หรือไม่
พระองค์กล่าว
ข้ากลัวว่า วันข้างหน้า หากข้าทำอะไรให้เจ้าไม่พอใจ เจ้าจะโกรธจนขาดสติ แล้วจับข้ากินเสียโดยไม่คิดว่าเป็นผัว
นางยักษ์รีบส่ายหน้าปฏิเสธเป็นพัลวัน
ไม่จริงนะเจ้าคะ น้องไม่มีวันทำร้ายท่านพี่เด็ดขาด น้องรักท่านพี่ยิ่งกว่าชีวิตของน้องเสียอีก
ปากเจ้าน่ะพูดได้
Phra Aphai Mani แสร้งทำเป็นไม่เชื่อ
แต่ใครจะไปรู้ใจเจ้าได้เล่า
เขาหยุดเว้นจังหวะ แล้วยื่นข้อเสนอสุดท้าย
แต่หากเจ้าให้สัตย์ปฏิญาณสาบานตัวให้ข้าหายกลัวได้ ข้าก็จะยอมอยู่เป็นคู่ครองของเจ้าแต่โดยดี
คำพูดนั้นราวกับเสียงสวรรค์สำหรับนางยักษ์ นางดีใจจนแทบจะกระโดดโลดเต้น
จริงนะเจ้าคะ ท่านพี่พูดจริงนะ
ข้าเป็นถึงราชบุตร ไม่เคยพูดเท็จ
ได้เลยเจ้าค่ะ ได้เลย
นางยักษ์ไม่ลังเลแม้แต่น้อย นางรีบคุกเข่าลงบนพื้นศิลา ยกมือขึ้นพนมท่วมหัว แล้วกล่าวคำสาบานเสียงดังลั่นไปทั่วทั้งคูหา
ข้านางผีเสื้อสมุทรขอตั้งสัตย์ปฏิญาณต่อหน้าทวยเทพทุกพระองค์ ทั้งพระสมุทรเทวาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่สถิตอยู่ในท้องทะเลนี้ หากแม้นว่าข้าคิดคดทรยศหรือทำร้ายร่างกายและจิตใจของ Phra Aphai Mani ผู้เป็นที่รัก แม้เพียงปลายเล็บ ขอให้ทวยเทพทุกพระองค์ จงบันดาลให้ชีวิตของข้ามอดม้วยสิ้นไปในบัดดล ตราบใดที่ฟ้าดินยังไม่ทลาย ข้าจะไม่มีวันเสื่อมคลายจากรักนี้เลย
พอสาบานเสร็จ นางก็เงยหน้าขึ้นมอง Phra Aphai Mani ด้วยแววตาเปี่ยมสุข
ทีนี้ท่านพี่หายกลัวแล้วหรือยังเจ้าคะ
นางพูดพลางทำทีเป็นอ่อนระทวย เอนซบลงบนตักของ Phra Aphai Mani อีกครั้ง พระอภัยมณีหลับตาลงอย่างขมขื่น แผนของพระองค์สำเร็จ แต่หัวใจกลับแตกสลาย พระองค์ได้ซื้อเวลาซื้อชีวิตของตนเอง แต่สิ่งที่ต้องแลกมาคืออิสรภาพและศักดิ์ศรีทั้งหมดที่เคยมี แม้จะจำใจ แต่ก็ต้องฝืนอารมณ์ยอมสมภาตกับนางแต่โดยดี เพราะการโลกีนั้นไม่ว่าดีหรือชั่วก็ย่อมมัวเมาด้วยกันทั้งสิ้น เปรียบได้กับคนอดข้าวที่จำต้องกินมันกินเผือกเพื่อประทังชีวิตไปวันๆ นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา การเดินทางของสองราชบุตรก็ได้หยุดชะงักลงโดยสิ้นเชิง องค์หนึ่งยังคงระหกระเหินอยู่บนผืนดิน ด้วยความหวังที่จะได้พบพี่ชายอีกครั้ง ส่วนอีกองค์หนึ่งได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ในฐานะพัสดาของนางอสูร ณ กรงทองใต้บาดาลแห่งนี้ โดยที่ไม่มีวันได้เห็นแสงตะวันอีกเลย